นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ตลอดทั้งพี่น้องสาธุชนที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ครับ 11 โมงกับ 2 นาทีนะครับ ขอเวลาสัก 5 นาทีนะท่านผู้ว่า เพราะว่า เห็นแล้วก็ทั้งดีใจ อยากพูดอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ว่าเห็นแล้วก็สงสาร สงสารทั้งพระคุณเจ้า สงสารทั้งคณะ ท่านผู้ว่าก็ดีพี่น้องก็ดีที่มานั่งอยู่ท่ามกลางแสงแดด แต่ว่าพวกเราก็ได้แสดงออกถึงความ เคารพความศรัทธาในพระศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงออกที่มีคุณค่า แล้วเราก็ได้แสดงออกถึงความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระบรมวงศานุวงศ์ ต่อพระองค์ท่าน ที่พวกเราได้พากันบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลถวายเป็นพระพรชัยมงคล ที่พวกเราได้กระทำอยู่ในขณะนี้ การให้ความสำคัญนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าพวกเราคิดว่าตนเองสำคัญ ความสำคัญนั้นอาจจะยังไม่เต็มที่ เพราะว่าบางครั้งความหลงความประมาทความยึดมั่นถือมั่น ก็อาจจะมีในความรู้สึกของพวกเรา แต่ถ้าเราคิดว่าการกระทำอะไรที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญ ความสำคัญของตนเองก็จะลดลง ไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราทำ จะทุกข์จะยากจะลำบาก จะใกล้จะไกลจะเป็นใคร ถ้าเรามองเห็นความสำคัญว่าสิ่งเหล่านั้นมีคุณมีค่ามีประโยชน์ สามารถที่จะแสดงออกถึงความตั้งใจก็ดีเสียสละก็ดีอะไรทุกอย่าง นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญ วันนี้พวกเราได้ให้ความสำคัญ กับการที่พวกเราได้มาเพ็ญกุศล ถวายบุญกุศลเป็นพระราชกุศล หลายท่านมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่สำคัญ แต่เราก็ไม่ได้เอาตำแหน่งหน้าที่ตรงนั้นมาเป็นเครื่อง ให้เราขวางกั้นในการที่จะทำความดีร่วมกัน พวกเราได้หลอมรวม จิตใจของพวกเราด้วยความสำนึก ในการที่พวกเราไม่ประมาทในชีวิต ในการแสวงหาบุญกุศลคุณงามความดี ในความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย เราให้ความสำคัญในการบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล และพวกเราก็ได้กระทำสิ่งเหล่านี้ที่ให้เกิดคุณค่าร่วมกัน เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ สิ่งเหล่านี้ก็จะมีคุณค่าสำคัญกับจิตใจของพวกเรา อาตมาจึงอยากจะฝากว่าถ้าเรามีความสำคัญตนมากสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นเครื่องขวางกั้น แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญ เราก็จะได้สิ่งสำคัญเหล่านั้นเกิดขึ้นกับตัวเรา การที่พวกเรามาช่วยเหลือดูแล ถ้าเราเป็นผู้จัดการเราจะเหนื่อย แล้วเราก็จะทุกข์ แต่ถ้าเราเป็นผู้บริการ ผู้บริการคือผู้ที่คอยประสานคอยช่วยเหลือดูแล อันนี้เราจะได้ใจ ได้ความรู้สึกที่มีคุณค่า เกิดขึ้นกับตนเองได้ความเป็นมิตรได้ความเป็นเพื่อนได้ความเป็นพี่น้อง เพราะว่าความดีเหล่านั้นมันเชื่อมโยงสื่อสารกันจะอยู่ในฐานะไหนตำแหน่งไหน แม้แต่พระคุณเจ้า ถ้าเราคิดว่าเรามาฝึกตน เราก็จะเอาความทุกข์ความลำบากนี่เป็นเครื่องเรียนรู้เป็นเครื่องศึกษา ถ้าเราคิดว่าเรามาเพื่อให้เกิดคุณค่า ความสะดวกความสบายเป็นอุปสรรคในการฝึกตน เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราหลงทำให้เราประมาท วันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมในกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง ทั้งในส่วนการเจริญพุทธมนต์การสวดมนต์การภาวนา ด้วยความสำนึก ในการที่จะถวายเป็นพระราชกุศล แต่ว่าการกระทำทุกอย่าง อาตมาอยากให้พวกเราได้ใช้สติใช้ปัญญา เพราะว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นศาสนาที่จะนำพาเราให้เกิดความเข้าใจในชีวิต เป็นศาสนาที่จะนำเราให้เกิดความสุขในฐานะทุกฐานะ และเป็นศาสนาที่วิเศษ สามารถทำให้คนทุกข์คนยากพ้นทุกข์ได้อยู่ในฐานะไหนตำแหน่งไหน สามารถจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้คือพระนิพพาน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะต้องทำอะไรด้วยสติด้วยปัญญา ไม่หลงไม่ประมาทหรือว่าไม่ทำอะไรในทางที่ ไม่มีเหตุไม่มีผล ฉะนั้นวันนี้ขออนุโมทนากับคณะท่านผู้ว่าซึ่งหลายวันที่ท่านได้ มาร่วมในการทำกิจกรรม อันนี้ต้องยอมรับว่า อาตมายอมใจท่านสมหวังพ่วงบางโพของคณะทางสำนักพุทธก็ดีทั้งส่วนราชการหลายๆส่วนก็ดีที่ได้แสดงออกถึงการให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่เราทำสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตกับจิตใจของพวกเรา การที่พวกเราได้ทำในสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นที่พึ่งเป็นบุญเป็นกุศลกับตนเองชีวิตเราทั้งหลายไม่ควรประมาทไม่รู้ความตายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฐานะตำแหน่งหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่ง จากสูงสุดคืนสู่สามัญ สิ่งสำคัญก็คือจิตใจเราที่จะต้องสร้างคุณงามความดีให้กับตนเองจนถึงวาระสุดท้ายเราจะได้มีที่พึ่งให้กับจิตใจของพวกเรา อาตมาขออนุโมทนากับทุกบุญทุกอย่างทุกท่านทุกคน ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราได้ปฏิบัติ ขอจงเป็นพลัง ในการที่จะทำให้ท่านทั้งหลาย ได้มีความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ เจริญด้วยคุณธรรมคุณงามความดีหน้าที่การงาน ในความปรารถนาที่ถูกต้องดีงามให้บังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้อธิษฐานจิต ถวายบุญกุศลนี้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทย และถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา ขอพระองค์ได้ทรงหายจากพระประชวรกลับมาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายกรวดน้ำรับพรอธิษฐานจิตอุทิศส่วนบุญ ขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนโตสังกัปปาจันโทนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สุภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวัน ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภาลังสา ทาราทานสุขิตาวิรุณ พุทธศาสเน อโรคันสุขิตาโหหิสหสาเพหิยาติปิสา ทารา
ทาสุขิตา
วิรุณหาพุทธศาสเน อโรคันสุขิตาโหหิสหสาเพหิยาติปิสา ทารา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหหิสหสาเพหิยาติปิอายุวัฏโกธนวัฏโก
สิริวั
ตโกยสวัตโกภลวัตโกวันวัตโกสุขวัต
โก โหตุสัพ
พทาน
ทุก
ขโรคพยาเวราโสกาชาตุจุปาทวาอเนก
อันตรายาปิวินาสันตุชเตสสะจยสิ
ติ
ธนังลาภังสติภะกยัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต ครับคงจะสมควรแก่เวลา พวกเรากราบพระพร้อมกัน